นะครับพี่น้องประชาชนดูแล้วก็ต้องมานั่งดูเราว่าคนเรามันไว้ใจยาก นะครับเข้าใจนะจุกรูนะครับสบายๆกันนะครับให้ความรู้กันนี่ตำรับตำรามีจะเชื่ออะไรต้องศึกษาหาความรู้สมัยนี้โจรเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับเพราะประสบการณ์มันต้องใช้เวลา เก่งแค่ไหนก็ต้องใช้เวลาฝรั่งเขาบอกอะนะครับนะWindows จะต้องใช้คำว่า Windows XP เลย Experience ประสบการณ์เนี่ยเด็กๆตามผมไม่ทัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมีก็คือผมทำมานาน แต่ผมไม่ได้เก่งกว่าเด็กนะเด็กแม่งเก่งกว่าผมเยอะแยะแต่ว่าสิ่งที่ผมมาเนี่ยมานานเนี่ย FC ผมส่วนใหญ่แม่งกับคนแก่คนเฒ่าทั้งนั้นใครแก่ใครเฒ่ายกมือขึ้นพิมพ์หน่อย นะครับอายุ60ปีไปแล้วพิมพ์มา เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแข็งของพี่เดคืออะไรความแก่ ความเหี่ยวความงอกนี่จุดแข็งผมเลยเพราะนั้นความเขี้ยว การทำธุรกิจในทุกวันนี้เราดูรายการโหนกระแส ชิงไหวชิงพริบการหุ้นส่วนคนนั้นซื้อหุ้นคนนี้เอาคนนี้คนนี้เอาคนนี้ออกเอาคนนี้เข้า คือการทำธุรกิจมันต้องมี3รอบ นะอันดับแรกคือรอบรู้ต้องมีความรู้ในธุรกิจถึงจะมาทำได้ไม่ใช่เห็นก็ทำก็อยากทำมั่งเห็นช้างขี้ก็ขี้ตามช้างไปดูตูดช้างกับตูดเราแม่งไม่เท่ากันจริงไหมครับพี่น้อง ตูดเรากับตูดช้างไม่เท่ากัน นะครับต้องมีความรอบรู้ นะครับเข้าใจไหม จะขายลูกชิ้นก็ต้องรู้ว่าจะไปซื้อเนื้อซื้ออะไรจากไหนตลาดเป็นใครกลุ่มลูกค้าสถานที่เป็นไงหนึ่งต้องรอบรู้ก่อน ไม่ใช่แบบมีเงิน นะครับแล้วอยากทำธุรกิจอันนั้นก็เรียกว่านะรวยแล้วต้องโง่ด้วย นะครับอันนั้นก็เสียค่าโง่ไป รอบรู้สองรอบคอบ นะครับต้องเป็นคนละเอียดรอบคอบจะทำธุรกิจก็ต้องมีที่ปรึกษากฎหมาย จ่ายเงินก็เป็นรายเดือนรายปีอะไรก็ว่าไปหรือรายครั้งทำธุรกิจสมัยนี้ต้องมีทนาย เพราะอะไรเพราะสมัยนี้จาก เวลาทำธุรกิจเนี่ยทำธุรกิจกับเพื่อน สักพักแม่งก็กลายเป็นโจรไปแล้ว ทำธุรกิจกับเราเดี๋ยวสักพักแม่งก็ไปเปิดแบรนด์ใหม่แข่งกับเรา นะเพราะฉะนั้นเราดูรายการโหนกระแสนี่ได้ประโยชน์เยอะนะรายการไอ้หนุ่มกรรชัยเนี่ย นะแต่ผมไม่ได้เกี่ยวกับตัวละครนะแต่แบบพอดูรายการโหนกระแสแม่งได้ประโยชน์เรามีเพื่อนชวนมาลงทุนอ้าวสักพักไปนะชิบหายขโมยข้อมูลลบไฟล์ไปแล้ว ลบเอกสารลบหลักฐานข้อมูลทางการค้าลบเอกสารในคอมพิวเตอร์ไปเอาไปตั้งบริษัทใหม่มาแข่งกับเราอันนี้ผมไม่ได้ว่าแขกรับเชิญในรายการนะอันนี้ผมบอกว่าพอดูรายการรู้โอ้โหนี่แม่งน่ากลัวนะ เราทำธุรกิจกับเพื่อนเอาสักพักแม่งหักหลังเราแล้ว ก็เป็นหุ้นส่วนเป็นผู้กรรมการด้วยกันสักพักเอาขโมยข้อมูลลบไฟล์เป็นร้อยๆไปนะแล้วไปตั้งบริษัทใหม่อันนี้คือสิ่งที่เราได้จากรายการเนี่ยเป็นข้อคิดสำหรับตัวเราไม่เกี่ยวกับตัวละครในรายการโอ้ยมันน่ากลัวนะคนพวกนี้ พอเราดูรายการโหนกระแสแล้วมันนึกถึงตัวเราโอ้โหมันน่ากลัวแรกๆก็เป็นเพื่อนกันพี่รักน้องน้องก็รักพี่ บางคนก็เป็น คนสนิท พี่อยากจะถือหุ้นจนวันตายจนเข้าตลาดหลักทรัพย์ไอชิบหายสักพักขายแล้วพอขายเสร็จ จะมาขอเงินเพิ่ม ถ้าไม่อยากให้พี่เป็นพยานในศาลนะต้องจ่ายเพิ่มนะ นะครับเห็นนะเนี่ยดูเลยมันดูรายการโหนกระแสเนี่ยมันดูไว้ใจคนยากอ่ะ เพราะฉะนั้นหนึ่งรอบรู้สองรอบคอบต้องมีที่ปรึกษากฎหมาย จ้างทนายไปเลยนะตั้งบริษัทจ่ายเท่าไหร่กี่หมื่น 5,000 20,000อะไรก็ว่าไปนะครับที่ปรึกษาบริษัทรายเดือนรายปีมันมีหมด ใกล้ๆบ้านเราอะ เยอะแยะต้องมีที่ปรึกษา รอบคอบ รอบรู้รอบคอบรอบจัดต้องเคี่ยว นี่นะเป็นกรรมการบริษัทนะเราดูรายการโหนกระแส นะครับดูรายการโหนกระแสนะ คนนี้เป็นกรรมการเป็นผู้ถือหุ้น นะครับเท่าๆเราเลยแต่ปรากฏว่าอะไรขโมยข้อมูลบริษัทไปตั้งบริษัทแข่งขันกับบริษัทของเรา ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นกรรมการบริษัทแต่ไปอยู่กับคู่แข่ง โอ้ยนี่มันโกงเรานี่หว่า นะที่ผมพูดนี่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวละครโหนกระแสแต่เอาสิ่งในรายการเนี่ยมาวิเคราะห์โอ้ยนี่มันโกงเรานะเป็นกรรมการบริษัทเราเป็นหุ้นส่วนเราเท่ากันแต่ปรากฏว่าไปตั้งบริษัทแข่งกับเราเราก็แย่ นะครับนะเดี๋ยวสักครู่นะ สักครู่นะครับ เนี่ยมันไปหักหลังเราเราก็ต้องหักหลังมันบ้าง ทำยังไงหุ้นเราคนละ48หรือ48อีก 4% ต้องไปซื้อมันมาแพงแค่ไหนก็ต้องซื้อกำไร6ล้านซื้อ 4% 2 ล้าน 5ยอมมันจ่ายมันไปเราเป็นหุ้นใหญ่พอหุ้นใหญ่ก็จัดประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นเสร็จแล้วก็ถอดกรรมการเลยเพราะการถอดกรรมการบริษัททำได้วิธีเดียวคือโดยที่ประชุมใหญ่ เข้าใจไหมฮะโดยที่ประชุมใหญ่ก็ถอดกรรมการเราก็เป็นกรรมการแทนแล้วก็เฉดหัวไอ้ผู้ถือหุ้นที่มัน นะครับหักหลังเราไปตั้งบริษัทแข่งแล้วก็ไอ้ส่วนไอ้ลูกจ้างคนไหนที่มันทรยศ ขโมยข้อมูลไปก็ไล่แม่งออกไปเพราะเป็นลูกจ้าง แต่ดันเป็นไส้ศึก ไปตั้งบริษัทแข่งกับนายจ้างไอ้แบบนี้ก็ลูกจ้างสายโจรอันนี้คือหมายถึงว่าอันนี้เราสิ่งที่เราได้จากรายการโหนกระแสแต่ไม่ได้เกี่ยว นะครับไม่ได้เกี่ยวกับตัวละครอันนี้เราพอเราดูปุ๊บเรานั่งมาวิเคราะห์โอ้โหแม่งน่ากลัวนะ โอ้โห หุ้นส่วนแม่งก็ไปตั้งบริษัทแข่งหักหลังเรา พอเราหักหลังมันบ้างก็ซื้อหุ้นมันมามันก็หาว่าเราไปฮุบกิจการไปซื้อหุ้นกันแบบลับๆนะครับใครจะซื้อหุ้นเปิดเผยขนาดโกงบริษัทเนี่ย เป็นกรรมการบริษัทด้วยกันไปตั้งบริษัทยังไปตั้งลับๆไม่เคยบอกหุ้นส่วนเลยเพราะฉะนั้นลับก็เจอลับ นะความลับ ก็เจอความลับของลับก็เจอของลับบระวังนะความลับไปเจอของลับเข้าไปจะหนักกว่านี้ มึงหักกูกูก็ต้องหักมึง นะครับเขาก็ต้องมีอำนาจในการบริหารเพราะอะไรเพราะมิฉะนั้นเจ๊ง นะครับเนี่ยมันต้องชิงไหวชิงพริบเนี่ยรอบรู้รอบคอบรอบจัดต้องเคี่ยวต้องทันเกมเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจก็ต้องมีรอบรู้รอบคอบรอบจัด นะนี่คือสิ่งที่พี่เดเกิดมา62 63ปีแม่งแก่แล้วพี่เดหลงลืม จำไม่ได้เลยกูชื่ออะไรมั่งแล้วเนี่ยตอนนี้นะ ตำราก็ต้องเปิดเพราะแม่งแก่จำไม่ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะฟังรายการจานเดแล้วตัดคลิปไปเผยแพร่ รอบรู้รอบคอบรอบจัด จะทำธุรกิจกับเพื่อนฝูงหนึ่งต้องมีความรู้หาความรู้ถ้าไม่รู้อย่าทำสองรอบคอบต้องมีที่ปรึกษากฎหมาย ที่ปรึกษาการเงินการตลาด รอบจัดต้องเคี่ยว ต้องเท่าทันเล่ห์เหลี่ยม นะเล่ห์เหลี่ยมต่างๆนะเล่ห์เหลี่ยมคนโกงเล่ห์เหลี่ยมของหุ้นส่วนเล่ห์เหลี่ยมของลูกจ้าง และเดี๋ยวนี้ก็หุ้นส่วนสายโจรลูกจ้างสายโจรมันเยอะ ผมไม่ได้ว่าใครและไม่เกี่ยวกับรายการโหนกระแสแต่ผมได้ข้อคิดจากรายการโหนกระแสรายการกรรชัยเนี่ยแม่งได้ประโยชน์จริงเลย นะครับนะมาเราไม่เกี่ยวกับรายการอะแต่เราเอามาวิเคราะห์ นะครับวิเคราะห์ว่าเนี่ยดูตัวอย่างจากรายการนี้เราต้องระวังโอ้โหนะครับแล้วก็เวลาจะคุยกับหุ้นส่วน หรือลูกจ้างสมัยนี้ต้องอัดเสียงครับ เพราะฉะนั้นแม่งจะบอกว่าอะไร ผมไม่เคยพูดเลยครับ หนูไม่เคยพูดเลยพอเปิดคลิปเสียงเข้ามาเป็นไงเรียบร้อยครับ เสียงชัดเจนครับ ไม่พอเอาไป2.5 ล้านแล้วไม่พอขอเพิ่ม นะถ้าไม่จ่ายก็เป็นไง จะเป็นพยานให้อีกฝ่ายหนึ่งแน่ ต่อรองถ้าไม่อยากให้เป็นพยานเอาจ่ายมาเพิ่มครับเป็นไง เห็นไหม คือสมัยนี้นะไอการกระทำแบบนี้คล้ายๆเหมือนแบล็กเมล นะครับแต่ผมไม่ได้ว่าใครอันนี้หมายถึงว่าพอเราดูแล้วเรามานั่งคิดโอ้โหนี่แม่งสลับซับซ้อนนะ ขนาดซื้อขายหุ้นก็ต้องถ่ายวิดีโอไว้เพราะอะไรเดี๋ยวแม่งบอกว่าไม่ได้จ่ายตังค์ นะครับนะเอาเงินกองกันเลยครับผมดูในโหนกระแสเนี่ยสมัยนี้คนไว้ใจไม่ได้ ต้องอัดเสียงต้องอะไรกัน นะครับพี่น้องประชาชนดูแล้วก็ต้องมานั่งดูเราว่าคนเรามันไว้ใจยาก นะครับเข้าใจนะจุกรูนะครับสบายๆกันนะครับให้ความรู้กันนี่ตำรับตำรามีจะเชื่ออะไรต้องศึกษาหาความรู้สมัยนี้โจรเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับ